บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร
คือขั้นตอนแรกนี่คือต้องมีความรักในการทำกรงก่อนครับ คือทำด้วยความรัก เส้นขนาดพอดีแล้วก็ สีสันที่สวยงามครับ แล้วก็ความคงทนของหวายก็ดีกว่าหวายบ้านเราครับ คือตอนนี้ที่นิยมกันมากก็จะเป็นกรงแจกันครับ เพราะว่ารูปลักษณ์ที่มันแปลกตาออกไปแล้วก็ เอกลักษณ์ของรูปทรงด้วยครับ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็ ไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกเหมือนอย่างเช่นเมื่อก่อนครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราอาทิตย์นี้ จะพาท่านผู้ชมไปดูการทำกรงนกกางเขนดง หรือว่านกบินหลาดง ซึ่งเราจะไปพบกับช่างหมาน-หาดใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูการทำกรงของช่างหมาน-หาดใหญ่กันเลยดีกว่าครับ
ครับผมช่างหมาน-หาดใหญ่ครับอยู่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ก็ทำกรงนกบินหลาครับ ครับตอนนี้ที่ผมเลี้ยงนกอยู่ก็มี นกบินหลานกกรงหัวจุกแล้วก็นกกอใหญ่ครับที่เป็นหลักอยู่ คือเสน่ห์ของนกบินหลานี้ผมว่ารูปลักษณ์ที่สวยงาม สีสันที่โดดเด่นแล้วก็เสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของนกครับผมว่ามันเลี้ยงง่ายกว่านกอย่างอื่นนะ คือถ้าเป็นนกกรงหัวจุกถ้าไม่พาไปเที่ยวนี้ มันก็ไม่ค่อยร้องแต่นกบินหลานี้คืออยู่บ้านอย่างเดียวก็ร้อง ก็เริ่มต้นก็ เริ่มจากการเลี้ยงนกก่อนนะครับพี่ คือชอบนกเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็ เริ่มลงมือทำกรงนี้ก็เริ่มแรกก็เริ่มทำใส่เองครับ ก็จนว่ามาพัฒนาทำกรงขายเรื่อยๆมาครับ ก็ผมมีอาชีพหลักอยู่เมื่อก่อนก็เป็นช่างตกแต่งภายในครับ แต่ก็มาเริ่มทำกรงก็ อยู่ประมาณสัก 4-5 ปีได้ครับ ก็เริ่มทำจริงจังนี้ประมาณ2 ปีที่แล้วครับก็ <laughs> รายได้ก็ พอสมควรนะครับ แล้วก็อาศัยกับว่าเป็นงานที่ชอบด้วย เคยมีกรงหัวจุกบ้างแต่ว่าก็ทำใช้เองก็ส่วนใหญ่ครับไม่ได้ขาย มาช่วงหลังก็เริ่มเลี้ยงบิลาก็ ทำใส่เองอีกก็พักๆหลังก็เริ่มทำขายครับ คือความแตกต่างมันก็มีเยอะนะครับผมว่า กรงบินหลานี้มันต้อง คัดสรรวัตถุดิบแต่ละอย่างคือมันไม่เหมือนกันครับ ถ้าเป็นกรงหัวจุกนี้มันเป็นงานแบบยังไงอะละเอียดหน่อยผมว่า <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นกรงบินหลานี้คือยังไงอะ เราทำแบบ คือในขั้นตอนแรกให้ละเอียดไปเลยครับ โอ้ในเครือญาติตอนนี้ก็ทำมันอยู่3 คนครับ ก็มีผมช่างเลาะแล้วก็แฟนเขาแล้วก็น้องสาวอีกคนนะ คือน้องสาวนี่เขาจะทำแบบเป็นแบบอาชีพเสริมครับ แต่ว่าผมช่างเลาะนี่ทำเป็นอาชีพหลักเลย รายได้ต่อเดือนประมาณ10,000 กว่าบาทครับ คือประมาณ 12,000 ถึง 15,000 ได้ครับ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็ ไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกเหมือนอย่างเช่นเมื่อก่อนครับ ก็ได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น แล้วก็ได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเยอะขึ้น ครับผม การทำงานทุกอย่างผมว่าต้องมีใจรักก่อนครับเริ่มแรก รักแล้วก็ต้องซื่อสัตย์ในอาชีพ คือ ทำงานแบบ ตรงไปตรงมาครับ คือทุกลูกที่ออกมาต้องเป๊ะหมดครับ ลองทำกันดูครับเพราะว่ากรงนี้มันทำไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปมันต้องใช้เวลาครับ ศึกษาลองทำดูเป็นอาชีพเสริมก่อนก็ได้แรกๆพอทำมีฝีมือแล้วก็ยึดเป็นอาชีพหลักครับ
ครับ
คือขั้นตอนแรกนี่คือต้องมีความรักในการทำกรงก่อนครับ คือทำด้วยความรักแล้วก็ พรีเซนต์งานออกมาแบบละเอียดหน่อย แล้วก็ พยายามเปลี่ยนรูปทรงแล้วก็การตกแต่งที่ว่าแปลกใหม่อยู่เรื่อยๆครับ คือขั้นตอนแรกนี่ก็ต้องคัดสรรคือคัดหวายก่อนนะครับขั้นแรกแล้วก็นำไปดัดให้มันเป็นวง แล้วก็ตามขนาดของซี่คือขนาดของกรงที่เราจะใช้ครับ แล้วก็ เจาะซี่แล้วก็ขึ้นล่าง ขึ้นโครง มันก็จะไม่เหมือนกันทุกทรงครับมันแล้วแต่ขนาดทรงไหน มันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละทรงครับ ก็มาขั้นตอนหลังก็เก็บอานแบบ ประกอบหัวกับท้ายแล้วก็ใส่พวกโคนพวกประตูอะไรก็เสร็จทำทรงทำสีครับ พวกองค์ประกอบก็มีหลักๆอยู่ก็มีหวายไม้ไผ่แล้วก็ เป็นพวกไม้เนื้อแข็งที่ว่าสีสันสวยงามหน่อยครับ ของผมส่วนใหญ่จะเป็นไม้ลักครับไม้ลักแดงของมาเล ซึ่งหาซื้อได้ตามโรงไม้ทั่วไปครับ ถูกกฎหมายแน่นอน <laughs> คือยากสุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นส่วนหัวครับ เวลาขึ้นซี่หัวตอน ขึ้นล่างหัวครับมันไม่ค่อยจะได้ขนาด คือมันจะทำยากเป็นพิเศษตรงนั้น คือหวายที่ผมเลือกใช้ของมาเลนี่คือลักษณะโดดเด่นของมันก็คือเส้นเล็ก แล้วก็ เส้นขนาดพอดีแล้วก็ สีสันที่สวยงามครับ แล้วก็ความคงทนของหวายก็ดีกว่าหวายบ้านเราครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือวัตถุดิบที่ใช้ก็เป็นซี่กรงครับ แต่เลือกใช้ซี่ของมังยีนี่คือเป็นไม้ไผ่กัดพิเศษครับ มีความเก๋ความคงทนคือเลือกใช้ซี่กรงจากของมังยีในตอน เป็นซี่คัดพิเศษที่ว่าแกทำเองขายเองครับ
แล้วทำไมถึงเลือกแก
คือส่วนใหญ่ซี่นี้จะได้มาตรฐานครับ ขนาดซี่ ความเก๋ของไม้ไผ่ครับ
2 ปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่1ที่2ที่3ตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 081-886-2886 หรือ 085-961-7735 บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน
ก็ตอนนี้มีที่ผมทำกรงอยู่ก็มี3แบบ3ทรงครับ มีทรงแจกันทรงกระป๋องแล้วก็ทรงถังเบียร์ครับ ก็ลักษณะของ ทรงแจกันนะครับคือ มันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งของรูปทรงของกรงนะครับ จะแตกต่างจากกรงอื่นทั่วไปครับคือมันจะป่องช่วงเอวเขาเรียกว่าช่วงเอวครับ ตูดมันจะแคบนิดนึงแล้วก็ช่วงปลายจะเร็วครับ ถังเบียร์นี้ทรงถังเบียร์นี้คือเป็นทรงโค้งๆครับ แบบโค้งป่องๆโค้งๆเตี้ยๆหน่อยครับ ทรงกระป๋องนี้คือเอาแบบตรงๆครับ มีรูปทรงแบบตรงๆคือเป็น ทรงเริ่มต้นของการทำกรงว่าได้ครับ คือตอนนี้ที่นิยมกันมากก็จะเป็นทรงแจกันครับ เพราะว่ารูปลักษณ์ที่มันแปลกตาออกไปแล้วก็ เอกลักษณ์ของรูปทรงด้วยครับ ก็เอกลักษณ์ของกรงผมก็คือ ความละเอียดของงานครับแล้วก็เก็บรอยต่อหวายคัดซี่เป็นพิเศษอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น19 20 21 นิ้วครับก็จะคิดเป็นนิ้วครับกรงบินหลา คิดเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของกรงครับ คือขนาดก็ที่ใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็น21 นิ้วครับ ครับผมที่เยอะสุดก็จะเป็นทาง Facebook ครับก็มีจากในหนังสือบ้าง Facebook บ้างอะไรแบบนี้แล้วก็ปากต่อปากครับ มีลูกค้าต่างจังหวัดอะไรก็สามารถรับชมผลงานของเราได้ครับเพราะว่าเราได้ถ่ายทอดผลงานผ่านทางสื่อออนไลน์ก็ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าช่วงนี้ก็จะมาจาก Facebook ส่วนใหญ่ครับ ลองฝึกทำกันดูครับเผื่อจะได้ยึดเป็นอาชีพเหมือนผมครับเพราะว่ากรงบินหลานี้มันทำไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายต้องใช้เวลาในการทำครับ การเลี้ยงนกนี้ผมว่ามัน อย่างแรกเลยคือให้ความเพลิดเพลินครับ อย่างที่สองคือช่วยส่งเสริมอาชีพ อาทิเช่นผมเนี่ย ได้ทำกรงขาย แล้วก็ลงมาจากผมก็ได้ทำซี่ทำอะไรคือ สามารถแบ่งปันอาชีพกันได้ครับในส่วนของการเลี้ยงนก คือการทำกรงนี้ผมว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับอย่างแรกคือ อย่างที่สองนี้คือเราได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัว คือสามารถนั่งทำที่บ้านได้โดยไม่ต้องขับรถออกไปข้างนอกครับ ได้ใช้ชีวิตอยู่บ้านเยอะขึ้นไม่ต้องเดินทางเสี่ยงอันตรายอะไรแบบนี้ครับ ได้มีสมาคม กับเพื่อนฝูงแบบการเลี้ยงนกอะไรคือ จะเจอผู้คนมากมายครับ หลากอะไรเขาเรียกมากหน้าหลายตา คือตอนนี้การเลี้ยงนกนี้ผมว่ามันเป็น สมาคมที่กว้างครับ คือทั่วประเทศนี้ส่วนใหญ่จะเกือบรู้จักกันทั้งหมดในวงการนก คือมีหลากหลาย นกที่ว่าเขาเลี้ยงกันแต่ว่าที่หลักๆนี่คือ เป็นนกกรงหัวจุกกับนกบินหลาครับที่ว่าสมาคมเยอะกว่าเพื่อน คือเวลาไปแข่งขันอะไรประเภทแบบรายการใหญ่ๆนี้ จะมีคนต่างจังหวัดคือมี มาเกือบทั่วประเทศนะครับมาเจอกัน ทั้งๆที่ว่าไม่เคยรู้จักกันก็ มาชุมนุมกันได้ผมว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษนะครับ
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่า ช่างหมาน-หาดใหญ่เลือกใช้หวายจากที่ใดในการทำกรง พิมพ์ A หวายอินโด พิมพ์ B หวายมาเลส่งคำตอบมาที่ 0803068476 ผู้โชคดีจะได้รับสิทธิพิเศษในการเป็นสมาชิกรายปีกับนิตยสารนกกรงหัวจุกไทย นิตยสารนกกรงหัวจุกไทย เป็นนิตยสารของคนรักนกอย่างแท้จริง รอบรู้และครบครัน ทั้งสาระความรู้และข้อมูลต่างๆ ทุกๆ ด้านเกี่ยวกับเรื่องนกกรงหัวจุก นกกางเขนดง รับชมภาพบรรยากาศในสนามแข่งขันมากมาย ทั่วทั้งประเทศได้ หาซื้อตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปได้ทุกๆ ต้นเดือน บริหารงานโดยคุณตึงดอนเมือง สนใจประชาสัมพันธ์ในนิตยสารได้ที่เบอร์โทร 081 777 9848 นิตยสารนกกรงหัวจุกไทย
ก็จะใส่ไป1ช้อนชา ก่อนแข่งนกจะ ร้องทนแดด ร้องได้ทนเหนียว เล่นได้ยาวขึ้น สุขภาพแข็งแรง
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
กินจริงใช้จริง ต้องใช้บานาน่านะครับ ประสบความสำเร็จตลอดนะครับสำหรับผม
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 081 886 2886 หรือ 085 961 7735 บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขัน และเพื่อความเพลิดเพลิน ถ้าไม่มีการเลี้ยงนกก็ไม่มีการทำกรงเกิดขึ้นมาครับสำหรับนกกางเขนดงหรือว่านกบินหลาดงเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย ทั้งการเล่นและก็การแข่งขัน ก่อให้เกิดอาชีพต่างๆ ตามมาครับ อย่างเช่นช่างหมาน ทำกรงนกบินหลาดง หรือว่านกกางเขนดง ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสั่งซื้อกับช่างหมานได้เลยครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราใกล้จะหมดลงแล้ว แต่ก่อนจากกันไปครับ พบกับช่วงนี้เลยครับ ช่วงคลิปเด็ดคนรักนก ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการครับ ไม่ว่าจะเป็นนกกรงหัวจุก นกกางเขนดง นกแก้ว นกเขา นกขุนทอง ส่งมาที่อีเมลของทางรายการครับ ทางรายการก็จะมีของที่ระลึกจากบานาน่ามอบให้ บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร มีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดง ท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปครับ แนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง CAT Channel วันนี้สวัสดีครับ